วิธีสร้างกระเป๋าเงิน นี่คือวิธีสร้างกระเป๋าเงิน และฝากเงินในแอป WeFi ในแท็บบัญชี คุณสามารถดูยอดรวมของคุณ และจัดการกระเป๋าเงินบัญชีของคุณ เพื่อเริ่มต้น แตะปุ่มบวกกระเป๋าสตางค์ด้านบน เพื่อสร้างกระเป๋าเงินใหม่ ตอนนี้เลือกเหรียญสำหรับกระเป๋าเงินของคุณ จากรายการตัวเลือกที่มีอยู่ ในตัวอย่างนี้เรากำลังเลือก T S D ยังเป็นที่รู้จักกันในนาม U S D T เพื่อสร้างกระเป๋าเงิน คลิกดำเนินการต่อ เลือก ยี่สิบ หรือเครือข่าย Ethereum แล้วต่อ ตอนนี้ให้ชื่อกระเป๋าเงินของคุณ คุณสามารถตั้งชื่ออะไรก็ได้ อะไรง่ายๆ เหมือนกระเป๋าสตางค์หลักก็ได้ จากนั้นตรวจสอบปุ่ม ฉันเห็นด้วย และแตะสร้างกระเป๋าสตางค์เพื่อดำเนินการต่อ กระเป๋าเงินของคุณถูกสร้างขึ้นแล้ว คุณสามารถใช้กระเป๋าเงินของคุณสำหรับจัดเก็บและการจัดการสกุลเงินดิจิตอลของคุณ ตอนนี้กระเป๋าเงินของคุณถูกตั้งค่าแล้ว ถึงเวลาที่จะเพิ่มสินทรัพย์ แต่กระเป๋าเงินที่คุณเพิ่งสร้าง คุณสามารถค้นหามันในแท็บเครือข่าย Ethereum ที่นี่ คลิก รับ เลือกกระเป๋าสตางค์ที่ถูกต้องจากรายการของคุณ นี่คือที่ที่ U S D T ของคุณจะฝาก ในกรณีนี้ค่ะ มันคือกระเป๋าหลักในห่วงโซ่ ยี่สิบ จากที่นี่ จากนั้นคุณสามารถคัดลอกที่อยู่เงินฝาก และวางลงในกระเป๋าเงินผู้ส่ง หรือเพียงแค่สแกนรหัส คิว อาร์ ในขณะที่เงินฝากกำลังดำเนินการ ไม่ต้องกังวล เราจะแจ้งให้คุณทราบเมื่อเสร็จแล้ว คุณจะเห็นว่าเงินฝาก สองร้อยห้าสิบ U S D T ได้รับเครดิตในกระเป๋าเงินของคุณแล้ว มันสะท้อนอยู่ตรงนี้ หากคุณต้องการถอน แตะ ส่ง จากหน้าจอนี้ ป้อนปริมาณ จากนั้นวางที่อยู่ปลายทาง และคลิกตัวอย่าง ก่อนดำเนินการต่อ ตรวจสอบให้แน่ใจว่าเครือข่ายที่คุณส่งไปตรงกับเครือข่ายที่คุณใช้ การส่งไปยังเครือข่ายที่ไม่ตรงกัน อาจส่งผลให้สูญเสียเงินถาวร เมื่อทุกอย่างดูถูกต้อง แตะถอน เพื่อทำธุรกรรมให้เสร็จสมบูรณ์ และนั่นคือมัน กระเป๋าเงินของคุณถูกตั้งค่าอย่างสมบูรณ์แล้ว และพร้อมใช้งาน